ครับสสสุพนัสมีนชัยนันท์ครับก็เรียนพี่น้องเรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับว่า เจตนารมณ์หลักผมเชื่อว่าของพวกเราทุกคนเนี่ยคือมาหาคำตอบให้กับพี่น้องประชาชน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงการ Land Bridge เฉพาะโครงการ Land Bridge เฉยๆนะครับ มันกำไร มันจะขาดทุน มันลดระยะเวลาได้หรือไม่ มันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยได้อย่างไร นะครับแต่สิ่งที่เราพยายามทำมารวมๆ90 วันเนี่ย เรายังหาคำตอบไม่ได้ครับ ทำไมรายงานของสภาพัฒน์ถึงแตกต่างกับรายงานของสนข.จนถึงทุกวันนี้ข้อมูลหลายๆอย่างที่อยู่ในรายงานที่กำลังจะมีการ ลงมติเห็นชอบนี่แหละครับก็ยังใช้ข้อมูลที่เป็นของสนข.เกือบทั้งหมด โดยที่เราก็ไม่มีเหตุผลครับว่าทำไมเราถึงตัดข้อมูลของสภาพัฒน์ทิ้ง ในฐานะที่เราเป็นผู้ศึกษานะครับผมย้ำว่ากรรมาธิการเป็นผู้ศึกษาเราไม่ควรเลือกว่าจะหยิบข้อมูลไหนและไม่หยิบข้อมูลไหนมาใช้เรามีหน้าที่นำข้อมูลรอบด้านทั้งหมดใส่ลงไปในรายงานและอ้างอิงว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นได้มาจากหน่วยงานไหนได้มาจากใคร นี่คือปัจจัยสำคัญนะครับแต่สิ่งที่เห็นอยู่นี้ผลสรุปที่ออกมาแล้ว อย่างที่ทุกท่านอาจจะเดี๋ยวก็อาจจะได้เห็นในรายงานนะครับเป็นการสรุปที่ ผมใช้คำว่าอาจจะแทงหวยลงไปว่าเราหยิบข้อมูลของสนข.เป็นตัวตั้ง นะครับสุดท้ายแล้วถามว่าสร้างความเสียหายให้กับประเทศไหม ต้องสร้างแน่นอนครับ เพราะอะไรครับเพราะเรากำลังไปขายต่างประเทศครับ เรากำลังนำข้อมูลด้านเดียวจากหน่วยงานของภาคข้าราชการไปขายกับต่างประเทศ ว่ามันลดระยะเวลาได้มันจะกำไรมันจะสร้างเศรษฐกิจได้ตัวเลข FIR ที่สูงเกินไป EIRR ต่างๆและผมถามกลับว่าถ้าต่างประเทศ ย้อนกลับเรามาบอกว่าศึกษาแล้วไม่คุ้มทุนอย่างที่รัฐบาลไทยไปขายเขาล่ะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันหมายความว่าประสิทธิภาพในการศึกษาทำวิจัยข้อมูลของรัฐบาลไทยแย่หรือเปล่าครับ ของหน่วยงานไทยมีปัญหาหรือเปล่าครับหรือรัฐบาลไทยกำลังไปหลอกให้ต่างชาติมาลงทุนหรือเปล่าครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าถ้าเกิดรายงานออกเป็นแบบนี้เราใช้กรรมาธิการก็คือสภาเนี่ยเป็นตรายางในการประทับลงไปและส่งนำเข้าไปในเสือกับทางสภาเนี่ยมันสร้างความเสียหายทั้งต่อตัวผมที่เป็นหนึ่งในกรรมาธิการในการเป็นผู้ศึกษาเพราะรายงานนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกเป็นแบบนี้และมันสร้างความเสียหายให้กับรัฐสภารวมถึงอาจจะสร้างความเสียหายให้กับผู้ที่นำหยิบข้อมูลเหล่านี้ไปอ้างอิงและนำไปใช้ในการขายให้กับต่างชาติเพื่อเชื้อเชิญในการมาลงทุนครับ ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราไม่ได้ค้านการพัฒนาเศรษฐกิจภาคใต้นะครับมันคนละเรื่องกันหน้าที่ของกรรมาธิการรอบนี้คือศึกษาเฉพาะตัวโครงการแลนด์บริดจ์ถ้าโครงการแลนด์บริดจ์จะขาดทุนแต่สร้างผลประโยชน์ให้เศรษฐกิจภาคใต้ในอนาคตท่านก็ต้องชี้แจงว่าทำอย่างไรแต่ณเวลานี้ท่านเลือกเอาข้อมูลที่โครงการแลนด์บริดจ์มันมีกำไรมาโดยที่มันไม่สามารถตอบคำถามผมได้ว่ามันกำไรอย่างไรสมมติฐานอย่างไรตัวเลข Excel ต่างๆในการ break down ข้อมูลผมก็ยังไม่ได้รับตั้งแต่วันแรกที่ผมขอไป ข้อมูลของสภาพัฒน์ที่แตกต่างกับของสนข.เองที่เราถามตั้งแต่วันแรกทำไมมันถึงแตกต่างกันให้สองหน่วยงานไปคุยกันก็ยังไม่มีการคุยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงกระทั่งวันสุดท้ายนะครับ แต่เราไปเลือกใช้ตัวเลขของสนข.แค่เจ้าเดียวเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนาะในฐานะถ้าเกิดคนที่เคยทำวิทยานิพนธ์เคยทำ coursework ต่างๆมาเราก็ต้องทราบว่าเราไม่สามารถเลือกหยิบข้อมูลด้านใดด้านหนึ่งของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาใช้ได้ยกเว้นแต่ว่าเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนซึ่งทางผมไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าข้อมูลนี้ถูกต้องครบถ้วนสมมติฐานเป็นไปตามนั้นจริงนะครับ